ข้าผู้อ่อนหวานราวดอกไม้ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เฟิงเฉียนมองไปทางที่เซียวหยุนจูจากไป นางไม่ยินยอมนักแต่ นางมีบางอย่างอยากถามเซียวหยวนจู เฟิงฉีโจวคล้ายไม่เห็นแววตาลังเลของบุตรสาว เขามองทหารสกัดผู้อพยพ ตามประกาศกฎอัยการศึก ทหารเสริมกำลังมาถึง ผู้อพยพมากมายบาดเจ็บและล้มตาย เขาเบือนหน้าหันไปตะโกนบอกจั่วอี้และฉิวจิว ไป สายตาของเฟิงเฉียนตรึงอยู่ตรงบริเวณที่เซียวหยวนจูจากไป คนมากมายตื่นตระหนกนางมองไม่เห็นเด็กหนุ่มผู้นั้น คล้ายว่านางตาฝาด ร่างกายของเขาขาวสะอาด ผอมบางไม่มาปรากฏให้เห็นอีก แต่เฟิงเฉียนเห็นทหารบุกมาถึง รู้ว่าหากนางยังรั้งอยู่ที่นี่จะยิ่งสร้างปัญหา นางเม้มปากปล่อยให้เฟิงฉีโจวอุ้มนาง ห่อนางไว้ในเสื้อคลุมตัวหนา เดินทางเข้าเมือง เมื่อเข้ามาในเมืองหลวงกลุ่มคนพบฮูหยินกัวและกัวหลิงซือ พวกนางยังมีสีหน้าร้อนรนเพราะตามหาเฟิงเฉียน เมื่อฮูหยินกัวเห็นเฟิงฉีโจวอุ้มเฟิงเฉียนกลับมา นางผ่อนลมหายใจ แข้งขาเปลี่ยนมาอ่อนแรง กัวหลิงซือยังตกใจไม่หาย นางรีบดึงเฟิงเฉียนมากอดไว้ร้องไห้โฮ กัวหลิงซือถูกสาวใช้ประคองกลับมา เมื่อมาหยุดอยู่หน้าคฤหาสน์ตระกูลกัว เฟิงเฉียนและบิดาต้องแยกไปอีกทางเพื่อเดินทางกลับคฤหาสน์บนถนนอู่เต้า กลับมาถึงบ้านเฟิงฉีโจวสั่งการหลายเรื่องเขาสั่งให้หวินเชิงไปตรวจสอบเรื่องราวนอกเมืองหลวง เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเขากลับมาที่ห้องนอนของบุตรสาว เห็นเฟิงเฉียนนั่งอยู่ข้างหน้าต่าง เหม่อมองออกไปไม่รู้ว่านางคิดอะไรอยู่ อารมณ์ดูผิดปกติ เพราะในใจของเฟิงเฉียนเต็มไปด้วยใบหน้าอมโรคของเซียวหยวนจู ทว่าเขายิ้มสว่างไสวก่อนเขาหายตัวไป เซียวหยวนจูเห็นนางหรือไม่ เขารู้ว่านางเป็นใคร เขารู้เรื่องที่เกิดขึ้นในปีนั้นมากน้อยแค่ไหน เขายิ้มก่อนจากไปนั้นเขายิ้มทำไม ยิ้มให้กับเรื่องผู้อพยพก่อความวุ่นวายหรือยิ้มให้นาง เฟิงฉีโจวส่งสาวใช้ออกไป เหลือไว้เพียงฉิวจิว เขายังยืนอยู่ข้างนอกประตู มองเฟิงเฉียนที่ยังนั่งอยู่ข้างหน้าต่าง สีหน้าดูสับสนหม่นหมอง เขาจึงหันมาหาฉิวจิว สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้น ชิงชิงทำไมถึงสนใจเซียวหยวนจู ตั้งแต่เขาถกเถียงกับบุตรสาว นางได้รู้เรื่องเซียวหยวนชิงและเซียวหวินซู กระทั่งรู้ฐานะของเซียวหยวนจู ตอนนั้นนางใส่ใจเพียงเรื่องใครฆ่าเซียวหวินซู และไม่ใส่ใจถามเรื่องเซียวหยวนจู แต่เหตุการณ์ที่หน้าประตูเมืองเฟิงเฉียนเปลี่ยนไป ตอนนางพูดถึงเซียวหยวนจู ทำไมนางจู่ๆสนใจเซียวหยวนจูนัก ฉิวจิ๋วสายหน้าบอกเสียงเบา บ่าวไม่รู้เจ้าค่ะ ระหว่างนี้คุณหนูไม่ได้ออกไปไหน ต่อให้ต้องออกจากบ้าน คุณหนูก็ไม่เคยติดต่อกับองค์ชายแปด แต่เมื่อเช้านี้คุณหนูตื่นมาที่วัดจี้หยุน คล้ายนางฝันร้าย มีบางอย่างผิดปกติ คุณชายรอง คุณหนูยังรู้ฐานะของบ่าวด้วย นางยังคาดเดาเรื่องของตระกูลชิวได้ถูกต้อง แววตาของเฟิ่งฉีโจวหม่นลง ตระกูลชิวถูกฆ่าล้างและล่มสลาย เกี่ยวข้องกับความตายของวินซู เขาคิดว่าเฟิ่งเฉียนรู้มาสักพักแล้ว แต่ไม่คิดว่าบุตรสาวรู้ฐานะของฉิวจิ๋วได้เร็วขนาดนี้ นางยังใส่ใจเซียวหยวนจูมาก หรือนางรู้อะไรบางอย่าง แต่เซียวหยวนจู เฟิ่งฉีโจขบคิดถึงเด็กหนุ่มร่างผอมบาง หากมีลมพัดแรงเขาคงปลิวไปกับสายลม ฮ่องเต้หยงเจิ้นค้นหาหมอที่ดีที่สุดมาตรวจอาการของเขา แต่ก็ไม่อาจรักษา เฟิงฉีโจพลันฉุกคิดถึงเรื่องหนึ่ง ฉิวจิ๋วขยับเข้ามาใกล้ คุณชายรอง ท่านอยากให้บ่าวไปตรวจสอบเรื่องขององค์ชายแปด ไม่จำเป็น เซียวหยวนจูเป็นดวงใจของฮ่องเต้หยงเจิ้น ตำหนักอี้หวินไท่ถูกคุ้มกันแน่นหนา ยิ่งกว่าวังหลัง หลายปีมานี้คนในวังแทบไม่เคยเห็นเซียวหยวนจู ข้างกายเขามียอดฝีมือนับไม่ถ้วน ไม่นับรวมองครักษ์เงา ถ้าคิดส่งคนไปตรวจสอบ เกรงว่าฮ่องเต้หยงเจิ้นไหวตัวก่อนลงมือทำอะไร การมีอยู่ของเซียวหยวนจูไม่ต่างจากตราบาปที่ฮ่องเต้หยงเจิ้นก่อเอาไว้ หากคิดแตะต้องเซียวหยวนจู ถือว่าแตะต้องจุดอ่อนของฮ่องเต้ ฝ่าบาทจะยิ่งสงสัย เจ้าให้คนของเทียนเฝิงถังจับตาดูลู่เฟิง คุณชายรองหมายถึง ลู่เฟิงเป็นแม่ทัพที่มีฝีมือ ต่อมาเขายินยอมไปรั้งอยู่ในตำหนักอี้หวินไท่เพื่อปกป้องเซียวหยวนจู ถ้าเซียวหยวนจูเคลื่อนไหวผิดปกติ ลู่เฟิงต้องรู้ดี ให้คนของเทียนเฝิงถังจับตาดูเขาเอาไว้ ลู่เฟิงเป็นคนตรงไปตรงมา อย่าให้เขารู้ตัว บ่าวเข้าใจแล้ว ขณะสองคนสนทนา หงหลิงถือน้ำร้อน ชูเอ๋อเดินตามมาข้างหลัง สาวใช้สองคนถกเถียงกัน เมื่อพวกนางเห็นเฟิงฉีโจ หงหลิงก็รีบดึงชูเอ๋อเดินไปหาเฟิงฉีโจ คำนับคุณชายรอง ลุกขึ้น ทิ้งของพวกนี้ไว้ พวกเจ้าก็ออกไปได้ หงหลิงลังเล และมองร่างสูงของเฟิ่งฉีโจด้วยแววตาสงสัย ทว่านางจดจำเฟิ่งฉีโจตอนเขามัดผมเปียให้คุณหนูได้ นางจึงมอบอ่างน้ำร้อนและผ้าเช็ดหน้า ส่วนชูเอ๋อเดิมที่อยากตามเข้าไปดูอาการของคุณหนู นางถูกหงหลิงลากออกไป เฟิ่งฉีโจยกอ่างน้ำร้อนเข้าไปในห้องด้วยตนเอง เห็นเฟิ่งเฉียนยังนั่งขบคิด ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาเดินเข้ามาในห้อง เฟิ่งฉีโจจึงควบคุมลมหายใจของตนเอง เดินมาหาบุตรสาว เห็นว่าอากาศเย็น มือของเขาจึงเย็นกว่าปกติ ยืนสองมือมากุมดวงหน้าเล็กไว้ทันที ทำให้บุตรสาวตกใจ เฟิงเฉียนหดคอ เบิกตากว้าง ท่านพ่อทำอะไร เฟิงฉีโจเห็นแก้มสองข้างพองโต ดวงหน้าขาวผ่องของบุตรสาวจึงจับจ้องนาง ตัวเขานั้นทรุดลงนั่งข้างกายบุตรสาวตัวน้อย ทำปากยื่น แต่บุรุษตัวใหญ่อย่างเฟิงฉีโจเลียนท่าทางของบุตรสาวกลับดูน่าขัน พ่อจากบ้านไปนาน กลับมาก็ไม่มีใครสนใจพ่อ เจ้าไม่คิดถึงพ่อ มือใหญ่ปิดหน้าของตนเอง ครวญ พ่อคิดถึงบุตรสาวตัวน้อยของพ่อทั้งวันและทั้งคืน แต่ชิงชิงไม่คิดถึงพ่อสักนิด ชิงชิงไม่รักพ่อแล้ว เฟิงเฉียนจับจ้องบิดาท่าทางเสแสร้งของท่านพ่อ นางจึงกระตุกแขนเสื้อยาวนั้น คิดว่าท่านพ่อแง่งอนเพราะนาง เพราะอยากให้นางปลอบใจนั่นเอง นางมัวแต่คิดถึงองค์ชายแปด มาเห็นเช่นนี้ก็อดหัวเราะไม่ได้ ร่างเล็กขยับมาซุกซบข้างกายเฟิ่งฉีโจ กุมหน้าท้องของนางไว้ กลัวหัวเราะ ท่านพ่อ ท่านแซงร้องไห้ไม่มีน้ำตา หา เฟิ่งฉีโจวางมือลงจากหางตาดูอับอายเล็กน้อย พ่อลืมน้ำตา ลืมเสียเถอะ ให้พ่อเริ่มใหม่ <laughs> เฟิงเฉียนหัวเราะ กอดแขนของบิดาไว้ เด็กหญิงหัวเราะจนท้องแข็ง เฟิงฉีโจเห็นเรียวคิ้วงาม ดวงหน้าแดงก่ำ เขายื่นมือมากุมศีรษะเล็กของนางไว้ ไม่มีอะไรสวยงามเท่ารอยยิ้มของชิงชิงของพ่อแล้ว เฟิงเฉียนรู้ว่าเฟิงฉีโจเป็นห่วงนาง อยากทำให้นางหัวเราะ ความกังวลและหวาดหวั่นก่อนหน้าหายไปทันที เฟิงฉีโจมานั่งอยู่ข้างกายนาง ไม่ต่างจากภูเขาให้พักพิง ปกป้องนางจากลมและฝน หัวใจดวงน้อยจึงวางใจลงได้ ตราบใดนางมีบิดา เขาจะคอยปกป้องนาง นางไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ข้าผู้อ่อนหวานราวดอกไม้ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เฟิงเฉียนอดไม่ได้ นางขยับมากอดแขนของบิดา ถูไถศีรษะเล็ก ท่านพ่อดีที่สุด ชิงชิงรักท่านพ่อมากที่สุด หัวใจของเฟิงฉีโจอ่อนยวบเพราะเสียงหวานของบุตรสาว รอยยิ้มของนางคล้ายดอกไม้เบ่งบาน ปล่อยให้นางกอดแขนของเขาไว้ แกว่งไปมาเบาๆ เส้นผมสีดำขลับอ่อนนุ่ม สีกับแขนเสื้อของเขา หัวใจรู้สึกหวานล้ำ หวังว่าตนจะคว้าดาวบนฟ้ามามอบให้บุตรสาวได้ ทำไมบุตรสาวของเขาน่าเอ็นดูนัก เฟิงเฉียนย้ายมานั่งลงบนเก้าอี้ เฟิงฉีโจยืนอยู่ข้างหลัง หวีผมให้นาง หลังสางผมยาวนุ่มจนมันเงา เฟิงเฉียนก็รับขนมทอดมาจากบิดา ท่านพ่อสนิทสนมกับองค์ชายแปดหรือไม่ เฟิงฉีโจหวีผมให้บุตรสาว ไม่ค่อยรู้จักนัก องค์ชายแปดกำเนิดในวัง ฮ่องเต้หยงเจิ้นทรงโปรดเขามาก ต่อมาเขาอายุมากขึ้น ฮ่องเต้หยงเจิ้นส่งเขาไปพำนักที่ตำหนักอี้หวินไท่เพื่อให้เขารักษาตัว คนธรรมดาไม่อาจพบเห็นเขา และเขาไม่ค่อยออกมาปรากฏตัวข้างนอก ทุกความเคลื่อนไหวขององค์ชายแปดอยู่ในสายพระเนตรของฮ่องเต้องครักษ์ข้างกายองค์ชายแปดจะไม่เสี่ยงนำเขาออกไปเผชิญหน้าคนหมู่มาก ชิงชิง บางทีเจ้าอาจตาฝาด เฟิงเฉียนกัดขนมทอด เคี้ยวด้วยสีหน้าเหม่อลอย หรือนางครุ่นคิดถึงความฝันที่วัดจี้หยุนเกินไปก็เลยตาฝาด ทว่านางเห็นคนผู้นั้นชัดเจน เซียวหยวนจู ต่อให้นางเคยเห็นเขาครั้งหนึ่ง แต่นางก็เห็นใบหน้าของเขาชัด นางจดจำหน้าตาของเซียวหยวนจูได้ ไม่คิดว่านางจำคนผิด แต่เหมือนที่ท่านพ่อบอก ทำไมเซียวหยวนจูไปปรากฏตัวที่นั่น เฟิงเฉียนส่ายหน้า มีเรื่องราวชวนให้เคลือบแคลงสงสัย ทว่านางไม่ได้เล่าให้เฟิงฉีโจฟัง นางกระทั่งสงสัยว่าท่านพ่อปิดบังเรื่องบางอย่างจากนาง รู้สึกว่าท่านพ่อไม่อยากให้นางพูดถึงเซียวหยวนจูอีก ถ้าเซียวหยวนชิงและเซียวหวินซูเป็นพี่น้องฝาแฝดกันจริง ต่อให้ชีวิตที่ผ่านมาของเซียวหยวนจูประสบเรื่องราวมากมาย เขาก็ถือว่าเป็นญาติของนาง แต่เมื่อเฟิงฉีโจบอกว่าเขาอยากล้างแค้นให้เซียวหวินซู และนางเป็นบุตรสาวคนเดียวของบิดา เขากลับไม่ปริปากพูดถึงเซียวหยวนจูหลายปี ถ้าเฟิงฉีโจคิดลงมือกับฮ่องเต้หยงเจิ้น หวังให้ราชสำนักปั่นป่วน ก็ไม่ต่างจากช่วยเหลือเซียวหยวนจู หากลงมือด้วยวิธีรวดเร็วและดีกว่า ท่านพ่อกลับละทิ้งอุบายที่ง่ายดาย ไม่ยอมสานสัมพันธ์กับเซียวหยวนจู ไม่เพียงเท่านั้น ท่านพ่อยังช่วยองค์ชายเจ็ดแทนที่จะขบคิดถึงเรื่องเซียวหยวนจูให้จริงจัง หรือเซียวหยวนจูอ่อนแอ เขาอาจตายก่อนวัยอันควร เฟิงเฉียนกดข่มความรู้สึกอยากรู้อยากเห็น และเมื่อเงยหน้านางก็ไม่ได้ติดใจเรื่องนี้อีก เสียงอ่อนหวาน บางทีข้าตาฝาด รู้สึกว่าโชคไม่ค่อยดี ตั้งแต่ตื่นมาตอนเช้าวันนี้ สงสัยว่าข้าได้พบมารร้าย ตอนเดินทางไปไหว้พระ เพียง เพียง เฟิงฉีโจในฐานะนายท่านของคฤหาสน์เปิดปากไล่สิ่งชั่วร้ายหลายครั้ง และเคาะศีรษะกลมเล็กของบุตรสาว เด็กน้อย เจ้าพูดไร้สาระ ข้าอยู่ที่นี่และจะมีมารร้ายตนใดมากล้ำกลาย เฟิงเฉียนหัวเราะ หลงลืมเรื่องราวยุ่งยากใจ เจ้าค่ะ ท่านพ่อดีที่สุด ท่านจัดการคนชั่วพวกนั้น หัวใจของเฟิงฉีโจกลายเป็นน้ำแล้ว ลูบศีรษะของนาง เช็ดหน้าให้นาง ท่านพ่อ ฉิวจิวบอกว่าท่านจะกลับมาพรุ่งนี้ไม่ใช่หรือ ทำไมท่านมาถึงเร็ว เกิดอะไรขึ้นข้างนอกหรือเจ้าคะ เรื่องในหลินอันใกล้เรียบร้อย หลังโหลหยงกังเกิดอุบัติเหตุ องค์ชายใหญ่พบปัญหารุมเร้า ฮ่องเต้หยงเจิ้นมีรับสั่งให้เขาและไฉเหยียนช่วยเฟิ่งเทียนฝูดูแลผู้อพยพที่มาจากหลินอัน แต่เขามัวกังวลแต่เรื่องโหลหยงกัง แทนที่จะออกไปจัดการความเป็นอยู่ของผู้อพยพ จึงโยนเรื่องนี้ให้พี่เขยต่งกุลจัดการ ต่งกุลไม่มีงานการทำ แล้วเขาจะรู้วิธีดูแลผู้อพยพ ขุนนางภายใต้องค์ชายใหญ่ยักยอกเงินหลวงที่จะนำมาเลี้ยงผู้อพยพ เอาข้าวเปลือกให้พวกเขากินแทนข้าวสาร ผู้อพยพจึงมีความเป็นอยู่ยากลำบากกว่าตอนอยู่ในเมืองหลินอัน เมื่อชายเหยียนปิดตาข้างหนึ่งทำตามคำสั่งจึงเกิดเรื่องราววันนี้ เฟิงฉีโจเช็ดหน้าให้บุตรสาวอย่างคล่องแคล่ว จึงเผยให้เห็นรอยฝ่ามือแดงชัด หวนนึกถึงเรื่องราวที่ฉิวจิวเขียนจดหมายไปบอกเขาได้ แววตาของเขาเปลี่ยนมาเย็นชา นิ้วมือจึงเบากว่าเดิม ไม่ได้แตะต้องพวงแก้มข้างนั้น เขาเล่าต่อ สถานการณ์วันนี้พุ่งเป้าไปที่องค์ชายใหญ่ ตงกุลเป็นคนของเขา เขาดูแลผู้อพยพไม่ดี มีคนตายมากมายที่หน้าประตูเมือง ยังทำให้คนในตระกูลใหญ่ได้รับบาดเจ็บ ข้อกล่าวหาเหล่านี้ เกรงว่าองค์ชายใหญ่คงไม่อาจพ้นผิด ฮ่องเต้หยงเจิ้นจะยิ่งไม่พอพระทัย เกรงว่าหลังวันนี้ไป ฝ่าบาทจะทรงกริ้ว ก่อนพ่อมาถึงเมืองหลวง มีใครบางคนมอบของสิ่งหนึ่ง เป็นหลักฐานเกี่ยวกับองค์ชายใหญ่ยักยอกเงิน ซื้อคนในราชสำนัก กระทั่งหลักฐานจดหมายลับที่แอบติดต่อกับอ๋องฟู หัวเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือ หากฮ่องเต้ได้รับหลักฐานเหล่านี้ องค์ชายใหญ่จะไม่อาจพลิกสถานการณ์ได้อีก เฟิงเฉียนเงยหน้ามองบิดา ข้าเกรงว่าจะมีคนคิดยืมมือท่านพ่อ ถือโอกาสลากองค์ชายใหญ่ลงจากตำแหน่ง ท่านคิดว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ คนที่เป็นปฏิปักษ์กับองค์ชายใหญ่เพียงไม่กี่คน อย่างเช่นเซียงหวัง องค์ชายสี่ องค์ชายเจ็ด กระทั่งหลี่เฟิ่งหลานและขุนนางคนสนิทของพวกเขา ก็อยากมีโอกาสดึงองค์ชายใหญ่ลงจากตำแหน่ง แล้วท่านพ่อจะมอบหลักฐานนี้ให้ฝ่าบาท เฟิงฉีโจโยนผ้าเช็ดหน้าลงในอ่างล้างหน้า นิ้วยาวถักเปียให้บุตรสาว น้ำเสียงบอกยังราบเรียบ คนตั้งใจส่งหลักฐานมาให้ก็ไม่ควรทิ้งไว้ให้สูญเปล่า ก่อนเขาเดินทางไปหลินอัน เขาขบคิดถึงแผนการที่จะทำให้เซียวเซียนหงและเซียวเหยียนซูบาดหมางกัน สมุดบัญชีของชิวเผิงเชิงทิ้งเอาไว้ มีรายนามของขุนนางที่ช่อฉน แท้จริงเป็นเรื่องโกหก เมื่อฝ่ายปฏิปักษ์ไม่อาจนิ่งเฉย พวกเขาจะต้องลงมือ หากพวกเขาลงมือจะเผยจุดอ่อน เมื่อถึงเวลานั้นไม่ต้องใช้สมุดบัญชี พวกเขาก็จะส่งตนเองไปตกหลุมพรางของผู้อื่น ตอนนี้มีเพียงเซียวเซียนหงที่แขนหัก ส่วนเซียวเหยียนซูรอดพ้นจากเรื่องราววุ่นวาย อาจพูดได้ว่าเขาใกล้สมปรารถนาที่จะล้มเซียวเซียนหง สำหรับเซียวเหยียนซูนั้น เมื่อเซียวเซียนหงล้ม จะเหลือเซียงหวังและเขารั้งอยู่ในราชสำนัก องค์ชายเจ็ดเซียวอี้โหมมัวหลบอยู่ในความมืด ไม่ยอมเปิดเผยเจตนาของตนเอง เซียวเหยียนซูจะกลายเป็นหนามแหลมทิ่มตาของเซียงหวังทันที ส่วนคนที่ส่งหลักฐานขององค์ชายใหญ่ เซียวเซียนหงมาให้เฟิ่งฉีโจนั้น คนผู้นั้นเชื่อว่าคนอื่นจะหลงกล แล้วหันมาจับตาดูว่าเฟิ่งฉีโจเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เฟิ่งฉีโจจะหลบซ่อนหลักฐานขององค์ชายใหญ่ไว้ หากเป็นอย่างหลัง จะมีใครบางคนคิดเล่นงานท่านพ่อต่อหน้าฮ่องเต้หยงเจิ้น กล่าวหาท่านพ่อปกป้องเซียวเซียนหง ท่านพ่อจะกลายเป็นคนของเซียวเซียนหง ถือโอกาสล้มเซียวเซียนหงและเฟิงฉีโจไปพร้อมกัน ไม่อาจลุกขึ้นมาพลิกผันได้อีก ข้าผู้อ่อนหวานราวดอกไม้ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เฟิงฉีโจเข้าใจสถานการณ์ของตนเองในราชสำนักดี แล้วเขาจะทำให้ตนเองตกอยู่ในสถานการณ์ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกได้อย่างไร เปิดโอกาสให้ผู้อื่นโจมตีและทำร้ายเขาหรือ ยังมีอีก เป้าหมายของเขาเดิมทีคือองค์ชายใหญ่และองค์ชายสี่ตอนนี้องค์ชายสองคนขับเคี่ยวกันในราชสำนัก เซียวหมินเหยียนและเซียวอี้หมูยื่นมือเข้ามาสอด แต่ละฝ่ายคานอำนาจกันมานาน จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้มสักวัน เมื่อถึงวันนั้นจะกลายเป็นหอกทิ่มแทงอีกฝ่ายหนึ่ง ฮ่องเต้หยงเจิ้นทรงทอดพระเนตรเซียวเซียนหงเพียงคนเดียว พระองค์ไม่ได้ใส่พระทัยเรื่องอื่น แต่เมื่อเซียวเซียนหงล้มลง คนของเขาจะต้องถูกสอบสวนเอาผิด ด้วยนิสัยหวาดระแวงของฮ่องเต้ อุบายที่แอบซ่อนไว้ไม่ได้เป็นที่สังเกตก่อนหน้าจะไม่อาจหลีกเลี่ยง คนที่เกี่ยวข้องจะถูกถอนรากถอนโคนทันที จะไม่มีใครหนีพ้น ไม่ว่าเซียวหมินเหยียน เซียวเหยียนซู และกระทั่งเซียวอี้โหม ไม่มีใครหนีรอดไปได้ ไม่มีใครคาดการว่าราชสำนักจะไปในทิศทางไหน พวกเขาอยากยืมมือข้า ทำไมข้าจะไม่ใช้พวกเขา ไม่ว่าใครแพ้หรือชนะก็ต้องดูว่าอุบายของใครเหนือกว่า เฟิงฉีโจปักปิ่นผมผีเสื้อบนเรือนผมของเฟิงเฉียน เขาถอยห่างมาสองก้าวดูหน้าตาของนาง สีหน้าไม่ได้กังวลเรื่องในราชสำนักอีก เขากลับบอกด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ ข้าเห็นบุตรสาวของบ้านอื่นหลายคน ยังเป็นบุตรสาวของพ่องดงามที่สุด อีกหลายปีข้างหน้าพ่อจะจับตาเจ้าไว้ ไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของพวกเสเพล เฟิงเฉียนรู้ว่าตนนั้นหนังหน้าหนา แต่เมื่อนางได้ยินท่านพ่อชื่นชม นางก็อดหน้าแดงไม่ได้ นางถลึงตาให้ท่านพ่อ ไม่ค่อยยินยอมนัก จับมือของเขาไว้ ชิงชิงจะไม่ไปไหน จะอยู่ข้างกายท่านพ่อ ดี อย่าไปไหนเลย พ่อจะคอยดูแลเจ้า ไม่ให้ใครพาเจ้าไปจากพ่อ เฟิงฉีโจว่าแล้วหัวเราะเสียงดัง มองบุตรสาวเดินมากอดแขนของเขาไว้ เหมือนเด็กหญิงที่ถูกตามใจจนเสียคน ความสัมพันธ์ระหว่างนางและท่านพ่อกลับมาเหมือนเช่นแต่ก่อน คล้ายว่าความขัดแย้งในห้องหนังสือก่อนหน้าไม่ได้เกิดขึ้น เฟิงเฉียนไม่พูดถึงองค์ชายแปดหรือเซียวหวินซูอีก เขาไม่ได้ถามว่าทำไมนางสั่งให้ฉิวจิวส่งคนไปสืบข่าวเรื่องภายในคฤหาสน์ตระกูลเฟิง พวกเขาสองพ่อลูกสนทนากันถูกคอ บรรยากาศภายในห้องจึงดีขึ้น พูดไปหัวเราะไป ฉิวจิวและจั่วอี้ที่ยืนเฝ้าอยู่ข้างนอก พวกเขาโล่งใจที่เห็นเฟิงฉีโจวและเฟิงเฉียนไม่ทะเลาะกัน เมื่อเห็นเฟิงเฉียนกลับมาสดใสร่าเริง ฉิวจิวก็โล่งใจ นางหันมาขบคิดเรื่องการเดินทางไปหลินอันครานี้ ถามจั่วอี้ว่าเจ้าและขุนชายรองไปหลินอัน ระหว่างทางราบรื่นหรือไม่ จั่วอี้ยกยิ้ม จะเรียบง่ายได้อย่างไร เจ้าไม่รู้ว่ามีใครกี่คนพยายามลอบสังหารคุณชายรองในหลินอัน และระหว่างพวกเราเดินทางกลับ นายท่านปิดข่าวสนิท หลีกเลี่ยงคนพบเห็น แต่ไม่คิดว่ายังมีบางคนลอบลงมือ โชคดีคุณชายรองเตรียมตัวมาก่อนหน้า จึงไม่ได้รับอันตราย ข้าจำได้ว่าตอนข้าเดินทางไปหลินอัน คนดูคล้ายโจรลงมือโดยไม่ถามไถ่ พวกมันไม่ต้องการปล้นของมีค่า บุกมาถึงชักดาบทันที มีหลายกลุ่มแซงยกข้ออ้างมากมาย ทว่าในโลกนี้จะมีโจรกี่ประเภทที่มีข้ออ้างมากมาย พวกเขาเดินทางไปหลินอันสองครั้ง โจรร้ายใกล้เมืองหลินอัน อดีตหัวหน้าโจรที่ไม่ได้ลงมือมานาน กลายเป็นแพะรับบาปแทนคนร้ายที่แซงเป็นโจร พวกมันบุกมาปล้นพวกเขาระหว่างทางไปและกลับหลินอัน อดีตหัวหน้าโจรและพวกซึ่งเป็นโจรตัวจริง ไม่รู้เรื่องราวสักนิด ขณะจัวอี้เล่าเรื่อง เขาเหลือบมองภายในห้องก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังมา ไม่รู้ว่านายท่านและคุณหนูสนทนาเรื่องอะไร เฟิงฉีโจตบหน้าขาของตนเอง ขณะเฟิงเฉียนกอดข้างหลังของบิดาไว้ นวดไหล่ให้เขา โจอี้จึงดึงฉิวจิวไปยังที่ที่พวกเขาไม่ถูกพบเห็น ฉิวจิวเหลือบมองจัวอี้สะบัดมือขมวดคิ้ว เจ้าคิดจะทำอะไร เบาเสียงของเจ้าลง โจอี้มองเข้าไปในห้องอีกครั้ง สองพ่อลูกในห้องไม่ได้ยินเสียงของพวกเขา โจอี้ก็หันมาหาฉิวจิว ข้าถามเจ้า เจ้ามอบป้ายคำสั่งเทียนเฝิงถังให้คุณหนู และบอกวิธีติดต่อกับคนพวกนั้นต่อคุณหนูแล้ว ฉิวจิวเม้มปากเล็กน้อย เมื่อได้ยินทว่านางไม่ตอบ โจอี้เบิกตา เจ้ามอบป้ายคำสั่งให้คุณหนูจริงๆ เช่นนั้นเจ้ายังช่วยคุณหนูส่งคนไปสืบเรื่องราวของฮูหยินผู้เฒ่าและคนอื่นๆในตระกูลเฟิ่ง เจ้าจะต้องรายงานเรื่องนี้ให้นายท่านรู้ คุณชายรองรู้แล้ว เจ้าควรรู้นิสัยของนายท่าน เจ้าจะทำอะไร เดี๋ยว เจ้าว่าอะไรนะ ข้าบอกว่าคุณชายรองรู้แล้ว ฉิวจิวบอกเสียงเรียบ หลังเจ้าเดินทางไปหลินอัน คุณชายรองรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณหนู นี่เป็นความคิดของคุณชายรอง ให้ข้ามอบป้ายคำสั่งเทียนเฝิงถังให้คุณหนู กระทั่งให้คุณหนูใช้งานพวกเขาได้ คนของเรารับคำสั่งจากคุณหนูโดยตรง คุณชายรองบอกว่าทุกอย่างที่เขามีจะต้องเป็นของคุณหนู ตราบใดคุณหนูมีคำสั่ง ไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตาม โจอี้มองฉิวจิ๋วด้วยแววตาเหลือเชื่อ อดไม่ได้ แต่คุณหนูอายุไม่ถึงสิบเอ็ดขวบ นางจะเข้าใจเรื่องอะไร ถ้านางเกิดสับสน หรือความยากลำบากของคุณชายรองหลายปีมานี้ต้องสูญเปล่า ฉิวจิ๋วได้ยิน นางมองโจอี้ด้วยแววตางุนงง ที่โจอี้เปลี่ยนมาหวาดหวั่นแทน ทำไมเจ้ามองข้าเช่นนั้น ข้าพูดอะไรผิด ไม่ว่าคุณหนูเฉลียวฉลาดแค่ไหน นางก็ยังเด็ก แล้วนางจะเข้าใจอะไร หากเกิดเรื่องผิดพลาด พวกเราจะทำอย่างไร ฉิวจิ๋วหัวเราะเบาๆเมื่อนางได้ยิน เผยยิ้มที่จั่วอี้เองก็ไม่เคยเห็น เขายิ่งงุนงง จั่วอี้ข้าสุดท้ายรู้แล้วว่าทำไมหวินเชิงบอกว่าเจ้าโง่งม อ๋า เจ้าติดตามคุณชายรองมาหลายปี ยังไม่รู้นิสัยของคุณชายรองอีก ท่านรักคุณหนูมาก ปกป้องคุณหนูยิ่งกว่าชีวิตของตนเอง ถ้าไม่ใช่เพราะคุณหนูมีความสามารถ แล้วคุณชายรองจะให้นางมาเกี่ยวข้องได้อย่างไร เดิมฉิวจิ๋วคิดว่าเฟิ่งเฉียนฉลาดเพียงเล็กน้อย แต่หลังนางรับใช้เฟิ่งเฉียนใกล้ชิด ติดตามนางไปทุกที่ก็ยิ่งเข้าใจคำพูดของคุณชายรอง เหตุผลว่าทำไมคุณชายรองภูมิใจในตัวบุตรสาวของเขานัก ตอนนางสนทนากับคุณหนูเมื่อเช้าที่วัดจี้หยุน นางก็ยิ่งเข้าใจคุณหนูสี่ เฟิงเฉียนแสดงท่าทางและคำพูดไม่เหมือนเด็กหญิงอายุสิบขวบสักนิด แม้ฉิวจิ๋วเพิ่งมารับใช้คุณหนูไม่นาน ก็รู้สึกได้ว่าคุณหนูพิเศษ นางกล้าแตกหักกับผู้ใหญ่ในตระกูลเฟิง หูหยินผู้เฒ่าเฟิงเกลียดชังความสัมพันธ์แนบแน่นระหว่างคุณชายรองและเฟิงเฉียน เซียวมินเหยียนเกือบตายในหลินอันเพราะอุบายของคุณหนูสี่ แล้วเด็กหญิงธรรมดาคนหนึ่งจะทำเรื่องเช่นนี้ได้ จัวอี้รั้งอยู่ในตระกูลเฟิงมานาน เขาไม่สังเกตเห็นอุบายและแผนการของเฟิงเฉียน ไม่ต่างจากเฟิงฉีโจว ฉิวจิ๋วเหลือบมองจัวอี้แวบหนึ่ง คร้านจะอธิบายให้เขาฟัง นางเดินกลับไปยืนรอที่เดิมเพื่อรอรับคำสั่งจากคุณชายรอง โจอี้กระพริบตา เขามองฉิวจิ๋วเดินจากไป ขบคิดถึงคำพูดของนาง เขายิ่งงุนงง หลังสนทนากับฉิวจิ๋ว โจอี้ไม่เพียงไม่เข้าใจ เขายังไม่รู้ว่าเรื่องแท้จริงเป็นมาอย่างไร ทว่าขบคิดอยู่นาน โจอี้คล้ายรู้สึกตัว เขากระโดดโหยงด้วยโทสะ เจ้าหวินเชิงหน้าตายนั่น กล้าบอกว่าเขาโง่